สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องข้าวใหม่อีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปก่อนนะคะ ที่ข้าวใหม่ได้บอกไปว่าการเสียงร้องเพลงเนี่ยเป็นยังไง วันนี้ข้าวใหม่ก็จะมาแนะนำแอปนะคะที่ช่วยควบคุมเสียงของเราให้เพราะขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะแอป Star Maker ค่ะ แอป Star Maker นะคะจะทำให้เสียงเรานุ่มขึ้น แล้วก็ทำให้เสียงเราเพราะขึ้นค่ะ อย่างแรกนะคะ ใครที่ทำใครที่ทำไม่เป็นนะคะ ก็สมัครได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ สมัครได้เลยนะ คนที่ร้องเพลงไม่เป็นนะคะ ก็สามารถโหลดแอปนี้มาลองใช้ได้ค่ะ จะทำให้เราเสียงเพราะขึ้น แล้วก็ทำให้เราเสียงนุ่มมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากลองทำให้เสียงเพราะนะคะ ทุกคนลองโหลดแอปนี้มาใช้ดูนะคะนะคะ แล้วก็แอปที่แล้วก็การร้องเพลงที่สองค่ะ ถ้าทุกคนยังร้องไม่เป็นเนี่ย ทุกคนลองมาฝึกหัดกับแอปนี้ดีกว่านะคะ Star Maker ค่ะ แอป Star Maker นะคะ อันนี้ข้าวใหม่คือเคยใช้มาแล้วนะ คือใช้ดีมากเลย แล้วก็ต้องแอปนี้อย่าบอกนะคะ ว่าต้องใช้หูฟังด้วยนะคะ ถ้าใช้หูฟังนะคะ คือจะร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่แน่ใจนะคะ ลองโหลดแอปนี้มาด้วยนะ แอปนี้นะคะจะใส่เอฟเฟกต์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มีเนื้อร้องให้เราร้องมากมายเลยค่ะ เพลงไหนนะคะ เพลงอะไรก็ได้ เพลงของ Blackpink หรือว่าเพลงลูกทุ่ง หรือว่าเพลงอะไรต่างๆก็มีค่ะ เพลงอีสานก็มี หรือว่าเพลงชุดกกวา หรือว่าเพลง E I O U ก็มีค่ะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฝึกใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า A E I O U เอาค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย